เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายฝันของคุณกัน ฝันว่าเห็นผีหรือผีมาหลอก ในฝันคงจะน่ากลัวไม่น้อย เจ้าของฝันคงได้วิ่งป่าราบเป็นแน่ ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ความฝันก็ตาม การที่ฝันในลักษณะนี้ทำนายว่า สิ่งที่หวังเอาไว้จะได้สมดังหวัง คุณจะได้โชคลาภซึ่งจะมาหาคุณได้ในเร็ววันนี้ หรือจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา ซึ่งอาจหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง การได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ได้พบกับมิตรที่คอยเอื้อประโยชน์ แต่ต้องระวังเรื่องความใจร้อนใจเร็วจะทำให้เสียงานได้ ด้านความรักคนโสดมีโอกาสได้ดีใจกระโดดโลดเต้น เพราะเจอเนื้อคู่ที่ถูกอกถูกใจมาสารภาพรักต่อหน้า เหมือนเป็นคนที่รอมานานแสนนาน ซึ่งเป็นคนจิตใจดี มีคุณธรรม จะดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วจะเจอเรื่องทะเลาะระหองระแหงใจกัน ให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณกับเพื่อนสนิท จับตาดูไว้ให้ดีๆ ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิดกับคุณ ด้านการเงินการงาน ช่วงนี้งานที่ทำหรือได้รับมอบหมายจะสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ไม่ติดขัดอะไร ระวังจะเสียเงินก้อนหนึ่งไปกับเหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือเสียเพราะคนอื่น คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาเงินจ่ายคล่อง ดังนั้นถ้าคุณฝันว่าผีมาหลอกตอนตื่นจากฝัน ให้คุณรีบลุกขึ้นไปทำบุญตักบาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อเป็นการแก้เคล็ดที่เราฝันเห็นผีด้วยนะครับ เลขนำโชค 78 59 85 88 และ 72 ฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึกและเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2และ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป ความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ